สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเอาจ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วครับผมครับ สำหรับคลิปนี้เด้อครับผมโค้งสุดท้ายพ่อร้อยเอ็ดฉายาเลขติดบนติดล่างถ้าไม่มีให้เห็นให้ทุบครับพี่น้องเนาะให้ทุบอันนั้นเลยครับผม ครับนี่คือ เพิ่นให้มาเป็นคลิปแรกครับพี่น้องเนาะชุดเต็ม เลขติดบนเลขเด่นบนสองตัวบนหลายคู่ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขอาที่ว่าชุดเต็มครับ เพิ่นจะมาคัดมาตัดให้ได้อครับพี่น้องบัดนี้ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อร้อยเอ็ดก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันกับพ่อเลยครับ พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อร้อยเอ็ดครับผม
ครับสวัสดีครับก็มาเชียร์ครับสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี นะครับเออครับสวัสดีครับ
อากาศเย็นสบายป่ะพ่อหนาวแล้ว
โอ้ยมันเป็นสบายเดี๋ยวมันบ่เป็นเย็นสบายแล้วก็มาเชียร์ <laughs> มันเย็นทรมานตัว
หนาว ครับผม
เย็นทรมานเย็นทรมาน
เย็นทรมานครับผม เอาเข้าหน้าหนาวแล้ว
เอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเด้อของเราเด็ดครับเป็นคลิปสุดท้ายเลยก็ก็คลิปแรกที่ลงไปให้ก็มาเชียร์
โค้งสุดท้าย
ครับ
ครับผม
ลงไปให้ก็มาเชียร์คลิปแรกก็ว่าเป็นสูตรชุดเต็ม
แม่นครับ
ทั้งหมดที่เบ็ดคูที่ลงไปให้แล้ว
ครับ
มาที่นี่เฮามาตัดตัดให้มันเหลือหน่อยที่สุด
ครับผม
ซึ่งก็วงก็เอาเอามาเทียบกับแม่เลขล็อกแล้วครับเทียบกับแม่เลขล็อกทั้งหมดทั้งปวงมันเข้ากัน
โอ้แม่นแม่น ครับ
ครับมันเข้ากัน ทั้งหมดเนี่ย
เข้ากันคือเก่าครับ
ซึ่งเลขพ่อเนี่ยยังยืนยันอยู่เป็นเด่นที่หากับเจ็ดคือเก่ากับเลขบน
บนห้ากับเจ็ด
เป็นหากับ ครับยัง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 ยืนยันคือเก่าอยู่
ครับผม
ครับซึ่งเลขเลขล็อกของแม่เลขล็อกเนี่ยมันจะมีอยู่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะ
ครับผม
เลขดับของเราเนี่ยมีเก้าหนึ่งสองศูนย์
ครับผม
ซึ่งมาเทียบกับของพ่อแล้วของพ่อมันมีเลขเอ่อมาครบบนเนี่ยมันห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสี่
ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสี่ครับผม
ซึ่งมัน ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสี่ของพ่อซึ่งไปเทียบชนของแม่เขามันที่ชนกันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ชนหลายตัวงวดเนี่ย
ครับ โอ้โหหลายตัว
ครับ ครับชนหลายตัวแต่ว่ายัง ครับเพราะว่าเขายังยืนยันของเลขของพ่ออยู่คือหากับเจ็ด
แม่นครับผม
ก็ เป็นเลย เลขดับพ่องวดนี้มันมีหนึ่งสามเก้าซึ่งมันไปชนดับของแม่เลขล็อกเก้ากับหนึ่ง
ครับผม
ครับแม่เลขล็อกมาดับของพ่ออยู่สองกับศูนย์ ของพ่อไปดับของแม่อยู่สาม
อืม ครับ
ครับมันก็เล่นครบเหลืออยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดน่ะคือเอาหาเจ็ดมาประกบเลย
ครับผม
ครับมาประกบ มันตีกลายเป็นอยู่ทั้งเบิดหกหาง
หกหางครับผม
มีอยู่หาสี่
ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก
ห้าแปด
ห้าแปด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
นี่คือชุดที่ เออนี่คือชุดที่ประกบกันแล้วเรียบร้อย
ครับผม
จึงมัน เลขของพอเป๊ะเลยงวดเนี่ย
หกคู่นี่ครับผม
หกคู่นี่แต่ชอบสุดๆเลยเน้นสุดๆเลยพ่อมักหกห้าตัวเดียว
ห้าหกหกห้า
แม่นครับห้าหกหกห้า ตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียวเลย
ครับแม่นครับ ซึ่งทวนเบิ่งแล้วอีหยังอีหยังมันก็ก็คือลงโต ลงโตฮักอีเดเก่ามาเชียร์งวดนี้มั่นใจสุดๆเลยนี่
บ่หนีไปไสแล้วเนาะพ่ออยู่ในนี่ล่ะ
ครับพวกนี้ไปใส่ ครับสัญจรกับสัญจรก็พอกล้าท่าเลยเหรอจังได้ก็บ่รอดออกหมด
ครับ ครับผม
เพราะว่าเช็คเบิ่งหลายอันแล้วมันลงโตกันเป๊ะเลย
อืม
อันนี้แหละครับไอ้ที่เปรียบเทียบกันแล้วกับมันได้อยู่หกหกหกคู่แค่นี้ล่ะ
หกคู่เท่านี้ครับผมคัดมาแล้ว
เอฟ เออมักติดหลักใดก็เอาหลักนั่นละอืม
ครับ
อยู่ในหกคู่นี่ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวว่าก็คือหกห้า
ครับ
ข้างล่างครับข้างล่าง
เลขล่าง
เลขล่าง ยังยืนยันโตที่เด่นล่างก็คือเขาสามสี่ห้าหกคือเขาเนาะ
ครับผม
ครับยังยืนยันคือเขาบัดที่นี่ตัดให้เหลือที่สุกเลยก็คือสามสองกับสี่สองสองตัวตัวนี้
สามสองกับสี่สอง เท่านี้ครับผม
แม่นครับ ล่างนี่สามสองกับสี่สองตัวนี้งวดนี้
ครับ
มั่นใจสุดสุดเลย
ครับ สามสองกับสี่สอง
แม่นครับ
เน้นคักแล้วครับพี่น้องเนาะ
ตัดให้คักแล้ว
เอาให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องที่เด็ดของพ่อก็คือเอาไปเทียบชนกับแม่เหล็กล็อกแต่ว่างวดนี้ ได้ห้าตัวที่ชนกันครับ ห้าตัวชนกันก็เลยเอาไปประกบ ก็คือวิ่นอยู่นี่นี่แหละครับพี่น้องเนาะเป็นเลขวิ่นกันเลยเพราะว่าพ่อก็เด่นหากับเจ็ดอยู่แล้ว เอาหากับเจ็ดเป็นพระเอกครับผม ประกบ แต่ว่าอยู่ในนี่ก็คือพอไม่ได้ประกบแค่ เลขเบิ้ลนะครับผมหรือว่าเลขที่ว่าเขามานำกันบ่ค่อยมานำกันบ่พอเลขเด่นพรหาเจ็ดนี่สิ
บ่ครับบ่บ่บ่
ครับผม ห้าห้าเจ็ดเจ็ดนั่นสิครับพี่น้องเนาะที่พอบ่ได้ประกบในนี้ ครับ เอาหกคู่นี่แหละครับผมถือว่าเป็น ที่เด็ดแล้วครับ ไปใส่บ่ได้แล้วครับผมว่างหันชนกันอยู่สามตัวเด้อครับพี่น้องหนึ่งสองสี่ครับผม หนึ่งสองสี่เป็นคู่ทาง ครับ เอาลองเบิ่งวันนี้สิวินกันนี่นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับถือว่าเป็นอ่าคัดกรองมาบ่ว่าจะเป็นของพ่อร้อยเอ็ดหรือว่าแม่เลขล็อกก็เฮ็ดให้น้อยลงนะครับผมครับ ทีเด็ด ไปใส่อยู่บ่พ่อมื้อนี้
พอดีพอดีไปงานขาวดำครับไปงานขาวดำ
อืม ครับ
ยายเสียก็เลยไปงานขาวดำจักหน่อย จะไปป้ามื่อนี้แหละ
ครับผม เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
คร
ขอบพระคุณพ่อร้อยเอ็ดครับผม
ับครับ
อยู่ดีไม่แห้งครับพ่อ
เออครับจบ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขนำกันครับพี่น้องเนาะพ่อร้อยเอ็ด เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปเลขพ่อได้ครับผม นี่ชุดเต็มครับพี่น้องเนาะเลขติดบนชุดเต็ม เลขติดล่างครับผม เลขชุดเด็ดครับ เอามาเบิ่งโค้งสุดท้ายครับผมบาดนี้ โค้งสุดท้าย พ่อร้อยเอ็ดเด่นบนห้ากับเจ็ดชนเด่นชนเด่นแม่เลขล็อกเลยครับผมสี่ห้า หกเจ็ดแปด คือว่าเป็นเลขวิ่นกันครับพี่น้องเนาะ สองตัวบนห้าสี่ ห้าหกห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด พ่อเน้นคู่เดียวได้ครับผมห้าหก หกคู่นี้ก็ถือว่าว่าหลายครับพี่น้องเนาะบนอย่างเดียว เลขล่างสามสี่ห้าหกครับ เน้นสองคู่ครับผมสามสองกับสี่สองครับ นี่ครับพี่น้องเนาะเทิงชุดเต็ม ชุดเด็ดโค้งสุดท้ายครับผมเทียบชน ขัดกรองมาให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้ว พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม พ่อร้อยเอ็ดครับไม่ฮับ ไม่เข้าเลขติดบนติดล่างให้ทุบหำครับผม ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะหนึ่งธันวาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ